ไว้ดีไว้ดี ไว้ดี เร็วรัดเร็วรัดก่อนเลยเร็วรัดก่อนเลย ไว้ดี เร็วรัดรัดเลย ไม่คน
กระเป๋าตังค์กระเป๋าอะไรเขาในกระเป๋านะ
ไม่เป็นไรว่าอีกที เป็นหน้าที่ตำรวจนะ ตำรวจดูแล อ๋ออยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวต้องตำรวจแล้วเลย ให้ตำรวจทำงาน
ไม่ได้แล้ว
อ๋ออยู่ที่ไหนเนี่ยรอตำรวจสั่งอย่างเดียวแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้ว
เรือชื่ออะไรฮะเรือ
ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
สาเหตุเกิดจากอะไรฮะนั่น
สาเหตุเกิดจาก เรือที่จอดอยู่แล้วเรือที่วิ่งมาเนี่ยเขาคง คาดการณ์ผิดเพราะว่าสมอเนี่ยเขาทิ้งไว้ยาว เขาทิ้งสมอไว้ยาวก็เลย ไอเรือที่วิ่งมาก็เลยไปโดนเชือกสมอเข้า ก็เลย ชนพอชนสมอก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุ
ในเบื้องต้นนี่มีผู้บาดเจ็บกี่คนครับ
รับแจ้งว่าทั้งคนขับเรือแล้วก็ นักท่องเที่ยวอยู่ที่3คนนะ3คน
เสียชีวิต2ใช่ไหมครับ
เสียชีวิต2ครับ
เป็นสัญชาติอะไรฮะ
ไม่ทราบเลยไม่ทราบเลยว่าสัญชาติอะไรเดี๋ยวต้องถามเจ้าของเรืออีกทีนึง
ไป
เฮ้ยเรือมันจมไปไหน
ตายเนี่ยอยู่นี่นั่นเต็มทางเรือเลย
คนขับก็เป็นเยอะเลย มาจากไปโอ
เ
ไอ้โฮมขับแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคนขับมันชื่ออะไรไอ้โฮมชื่ออะไร
ผมรองนายกเมืองพัทยาครับท่านครับ
อ๋อแล้วติ๊กไปไหน
กำลังส่งข่าวครับไปเปิดงานอยู่เดี๋ยวคงมารับท่านครับ
เหรอ อ๋อสวัสดีครับพอดีผม
ท่านอยู่แถวนี้พอดี
อยู่แหลมฉบังพอดี
ครับผมครับผม
อยู่แหลมฉบังพอดีก็เลยแวะ
พี่หมอรายงานหน่อยครับท่านผู้ช่วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
อ๋อครับ รายงานนิดนึงนะครับว่ามีผู้บาดเจ็บมาทั้งหมด8ท่าน เป็นคนไทย1ท่านครับแล้วก็เป็นคนจีนทั้งหมด7ท่าน
อ่า
นะครับ คนไทยเนี่ยก็ มีแผลบาดฉีกขาดที่หน้าผาก นะครับมีเอ็น
เป็นคนขับเรือ
เป็นคนขับเรือแล้วก็มีเอ็นฉีกขาดที่บริเวณมือด้านขวา
คนนายเป็นคนขับเรือ
นะครับแล้วก็มีฉีกขาดที่เท้าด้านซ้าย ปลอดภัยครับ
อ่าอ่า
ส่วนคนจีนเนี่ยมีทั้งหมด7ท่านตอนนี้
ครับคุณสุทัศน์ครับ
ตรวจไปแล้วทั้งหมด6ท่าน
อ่า
ก็ปลอดภัยครับ ไม่มีบาดเจ็บสาหัส
ใช่พี่
แล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้มันเรื่องสำคัญอ่ะเรื่องมันเป็นชื่อเสียงแหละ
ครับผมครับผม ใช่
ยิ่งมี คนตายนี่แหม
แล้วคนจีนน่ะเขามีลูกได้คนเดียวไอ้คนที่ตายเนี่ยอายุไม่เท่าไหร่หรอก นะครับพ่อแม่เขาก็ต้องเสียใจครับผมครับผม
พอสองครอบครัวเลยอย่างเงี้ย อายุน้อยทั้งคู่
ใช่ใช่ อายุเท่าไหร่นะคนนะ
34คนหนึ่งแล้วก็ คนหนึ่ง
20 กว่าแล้วนะโอ้
29 29
ฮัลโหล มีอะไรเสียง
เอาเรื่อง